What's on PRIEW? เปลี่ยนซัมเมอร์นี้ให้ร้อนกว่าที่เคย กับนางร้ายสุดเซ็กซี่ โบเบญจวรรณอาร์ตเนอร์ พร้อมโชว์ความฮอตที่ทำให้คุณต้องร้องว้าว ออกเดินทางไปกับทริปเที่ยวแบบ Exclusive ของเหล่าเซเลบริตี้สาวสวย ที่เป็นดาวเด่นของวงการ กินเที่ยวช็อปแบบเต็มพิกัดไม่ซ้ำใคร พร้อมอัปเดตเทรนด์ฮิตที่ซัมเมอร์นี้ไม่มีไม่ได้ ในเปรียวฉบับเมษายนค่ะ สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเปรียววันนี้ได้ทั้งหมด 4 ช่องทาง iPad Facebook เว็บไซต์ และ True Vision ช่อง 68 เปรียว There's inspiration begins.